คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเป็นเพียงการวิเคราะห์ตามหลักคณิตศาสตร์เท่านั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่มีเจตนาให้ท่านมาเชื่อตาม เป็นการฝึกสมองเพื่อหาความน่าจะเป็นในการออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ห้ามนำข้อมูลนี้มาใช้ในการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel นะครับ สวัสดีเลขเด็ดนะครับ วันนี้เราก็มีแนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ในช่วงของสถานการณ์โควิดนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นโควิดรอบที่สามแล้วนะครับ ก็ขอให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ แล้วก็คนที่ติดตามช่องของเรานะครับ แล้วก็เข้ามาดูช่องของเราเนี่ย รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ออกไปไหนนะครับ ก็พยายามใส่หน้ากากนะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับ เพื่อรักษา สุขภาพของเราด้วยนะครับ ก็เป็นห่วงนะครับทุกๆท่านนะครับ สำหรับวันนี้เราก็มาดูกันในส่วนของแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ทั้งสองตัวบนนะครับ สามตัวบนแล้วก็สองตัวล่างนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีแนวทางให้กับทุกๆท่านนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาดูคลิปแล้วนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับ แล้วก็กดทั้งหมดนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเรามีคลิปใหม่ๆนะครับ ทั้งหวยลาวพัฒนานะครับ หวยไทยท่านก็จะได้รับชมอย่างรวดเร็วทันใจเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ในส่วนของ แนวทางสลากกินแบ่งนะครับ รัฐบาลนะครับ งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ไปดูกันก่อนนะครับ ในส่วนของสามตัวบนและสองตัวบนนะครับ นี่นะครับ สูตรที่เราเข้ากันบ่อยๆนะครับ งวดที่แล้วเนี่ยเราก็เข้าทั้งสามตัว นะครับ สองตัว บนแล้วก็ สองตัวล่างนะครับ ก็คือเข้าหมดเลยนะครับ ทุกสูตรนะครับ ก็เข้าในสูตรของ ยี่สิบห้า ประตูนี้นะครับ แล้วก็เข้าในส่วนของสามตัวเลขเด่นนะครับ ก็พลาดไม่ได้นะครับงวดนี้ลองดูกันครับเป็นแนวทางนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ อ่ะไปดูกันก่อนนะครับสิบบนแล้วก็หน่วยบนเนี่ยเราหาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสิบบนก็จะได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับ ส่วนหน่วยบนนะครับก็จะได้เป็นศูนย์ สาม สี่ ห้า เจ็ดนะครับเราก็นำมาประกบกันเลยนะครับสิบ ประกบกับหน่วยนะครับเลขที่ได้ก็จะเป็น เก้า ศูนย์ เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ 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 สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง เจ็ด สาม ศูนย์ สาม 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 สี่ สาม ห้า แล้วก็สาม เจ็ดนะครับ หลังจากที่เราได้สูตรยี่สิบห้าประตูเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เราก็นำยี่สิบห้าประตูเนี่ยไปตัดด้วยแต้มนะครับแต้มเนี่ยผมก็ได้หาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นแต้มหนึ่งแต้มสองแต้มห้าแล้วก็แต้มเจ็ดนะครับ ก็ลองไปดูกันนะครับอ่าพอตัดด้วยแต้มนะครับก็ดูกันครับว่าไหนที่บวกกันแล้วได้แต้มหนึ่งแต้มสองแต้มห้าแต้มเจ็ดนะครับก็จะมีนะครับนี่เลยครับเก้าสามนะครับศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดนะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ สองศูนย์ สองสามแล้วก็สองห้าแล้วก็สามสี่นะครับ ก็ตัดออกมาก็จะได้ชุดเลขที่มันน้อยลงนะครับ ก็เหลือเลขอยู่ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าตัวนะครับ เลขอยู่ทั้งหมดเก้าชุดเก้าตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดท่านชอบเลขในเก้าชุดนี้นะครับเนี่ยนะครับเก้าชุดนี้นะครับท่านก็สามารถเลือกไปใช้งานได้นะครับหรืออาจจะชอบในส่วนของยี่สิบห้าประตูนะครับดูแล้วมันถูกใจโดนใจก็สามารถเลือกไปใช้งานได้เลยนะครับซื้อหวยก็อย่าลืมนะครับกลับด้วยนะครับ เผื่อว่ามันออกเป็นตัวกลับนะครับงวดที่แล้วก็ยี่สิบห้าประตูนี้ก็ออกเป็นตัวกลับนะครับ อ่าพอเราได้ชุดอ่าเลขที่เราตัดออกมาเนี่ยเก้า เก้าชุดนี้แล้วนะครับอ่าเราก็มาตัดด้วยเด่นสิบหน่วยบนนะครับชนสองสูตรนะครับที่ผมหาไว้ให้ก็คือเลขเก้านะครับเลขเด่นนะครับเลขเก้ากับเลขหนึ่งนะครับ ก็ในกลุ่มนี้ก็จะมีเก้า สาม หนึ่ง ศูนย์แล้วก็หนึ่ง สี่นะครับอันนี้ดึงมาเป็นเลขเด่นนะครับแล้วก็เลขรองก็จะเป็นศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ สอง สาม สอง ห้าแล้วก็สาม สี่นะครับก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของ สองตัวบนนะครับก็คือเลขเด่นก็คือเก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่เลขรองนะครับศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ สอง สาม สอง ห้าแล้วก็สาม สี่นะครับ ตอนนี้เราก็ไปดูกันนะครับในส่วนของสามตัวบนนะครับเมื่อกี้เราได้เลขเด่นมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับสามตัวบนนะครับชนสามสูตรเนี่ย ก็ได้เป็นเลขสองนะครับที่ผมหาไว้ให้นี่นะครับก็คือเลขสองนะครับก็นำเลขสองมาใส่ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดท่านบอกว่า ไม่ชอบนะครับชอบสองตัวแต่ไม่ชอบเลขสองเลยทำไงก็นำเลขที่ท่านชอบนะครับมาใส่ได้นะครับไม่ได้จำกัดนะครับว่าจะต้องเป็นแค่เลขสองนะครับในหลักร้อยนะครับท่านอาจจะชอบเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้าหรือแม้กระทั่งเลขศูนย์นะครับท่านก็สามารถนำมาใส่ได้นะครับ อ่ะตอนนี้เราไปดูกันครับอ่าสามตัวบนนะครับสามตัวบนก็นำเลขสองมาใส่เลยครับก็จะเป็นเลขเด่นนะครับจะเป็นสองเก้าสามนะครับอ่าแล้วก็สองหนึ่งศูนย์แล้วก็สองหนึ่งสี่นะครับ แล้วก็เลขรองนะครับก็จะเป็นสองศูนย์ห้า สองศูนย์เจ็ด สองสองศูนย์ สองสองสาม สองสองห้าแล้วก็สองสามสี่นะครับ แหมนะครับ ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับสามตัวบนนะครับก็เลขสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับก็ลองเลือกไปใช้งานดูนะครับ อ่าสำหรับผมเนี่ยชอบเลขตัวนี้มากเลยนะครับนี่นะครับสองเก้าสามนะครับ ลองไปดูกันนะครับเผื่อว่าท่านอาจจะโชคดีนะครับ สองเก้าสามนะครับที่ผมชอบนะครับแต่ว่าท่านอื่นก็ท่าน อื่นอาจจะชอบเป็นเลขอื่นนะครับก็ลองเลือกดูกันนะครับ อ่ะต่อไปนะครับเราไปดูสองตัวล่างกันต่อเลยนะครับ สองตัวล่างก็เหมือนกันครับเราหาสูตรยี่สิบห้าประตูมาให้แล้วนะครับสิบนะครับสิบล่างก็ได้แก่สี่ ห้า หก สอง สามนะครับสิบบนก็คือหก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ ก็เอาสิบหลักสิบประกบกับหลักหน่วยเลยครับก็จะได้เป็น สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง หก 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 เจ็ด หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สองนะครับ สอง หก สอง เจ็ด สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หก สาม เจ็ด สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สองนะครับก็ทั้งหมดยี่สิบห้าชุดนะครับใครที่ชอบเลขในยี่สิบห้าชุดนี้ก็สามารถเลือกไปใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกลับด้วยนะครับ เมื่อเราได้เลขยี่สิบห้าชุดมาแล้วเราก็นำไปตัดกับแต้มนะครับแต้มนี้ผมก็หาสูตรมาให้แล้วนะครับก็จะได้เป็นแต้มห้าแต้มหกแต้มเจ็ดแต้มแปดแต้มเก้านะครับก็ไปดูกันครับว่าเลขไหนที่บวกกันแล้วได้แต้มห้าแต้มหกแต้มเจ็ดแต้มแปดแล้วก็แต้มเก้านะครับก็จะมี สี่ หนึ่ง สี่ สอง ห้า หนึ่ง เอ่อ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สองนะครับ สอง หก สอง เจ็ด สาม หกแล้วก็สาม สองนะครับ ก็ ดูนะครับว่าผมดึงเลขมาครบหรือเปล่านะครับก็ลองดูกันนะครับก็จะมี สี่ หนึ่ง สี่ สอง ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง สาม หกนี่นะครับ แล้วก็หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สองแล้วก็สอง หก สอง เจ็ดแล้วก็สาม สองนะครับ ก็ได้เลขมาทั้งหมดสิบสองชุดนะครับใครที่ชอบเลข ที่มันน้อยลงนะครับจากยี่สิบห้าเหลือสิบสองเนี่ยท่านก็สามารถเลือกไปใช้งานได้เลยนะครับอย่าลืมกลับด้วยนะครับ ครับหลังจากที่เราได้เลขสิบสองชุดแล้วนะครับ ท่านก็นำไปตัดกับ สิบหน่วยล่างนะครับสองสูตรชนนี่ผมก็หามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นเลขหนึ่งเลขสามเลขห้าแล้วก็เลขเก้านะครับอ่าก็ลองไปดูกันนะครับว่า อ่า หนึ่ง สาม ห้า เก้าเนี่ยมีเลขไหนบ้างนะครับอ่าลองไปดูนะครับ ก็ นี่นะครับสี่หนึ่งนะครับห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง นะครับห้าสองนะครับสามหก หกหนึ่งแล้วก็สามสองนะครับก็ได้เป็นเลขเด่นนะครับสำหรับสองตัวล่างนะครับแล้วก็เลขรองก็ที่เหลือเลยครับสี่สอง หกศูนย์ หกสองแล้วก็สองหกแล้วก็สองเจ็ดนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ เลขเด่นนะครับเด่นล่างนะครับแล้วก็เลขรองล่างนะครับ เราก็สรุปให้ท่านอีกทีนึงนะครับเลขเด่นล่างก็คือ สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง สาม หกนะครับ หก หนึ่งแล้วก็สาม สองนะครับ สี่ สอง หก ศูนย์นะครับแล้วก็หก สองแล้วก็สอง หกแล้วก็สอง เจ็ดนะครับ เลขที่ผมชอบนะครับผมชอบมากเลยครับโควิดครั้งที่สามนะครับนี่โควิดครั้งที่สามนะครับหวยก็จะออกวันที่ สิบหกเมษายนนะครับก็ตัดหลักสิบไปเลยครับเอาโควิดมาใส่เลยนี่นะครับชอบไปเลยนะครับเลขสามหกนะครับสามหก นะครับสามหกนะครับก็ลองไปเลือกดูนะครับเผื่อท่าน อื่นอาจจะชอบเลขอื่นนะครับก็ลองเลือกกันได้นะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็สำหรับท่าน ที่เข้ามาดูคลิปกันแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมช่องของเราด้วยนะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแล้วก็กดทั้งหมดเลยนะครับเพื่อที่เรามีคลิปใหม่ๆสูตรใหม่ๆเลขเด็ดใหม่ๆมาให้กับทุกท่าน ท่านก็จะได้รับชมอย่างรวดเร็วทันใจเลยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับ อ่านะครับเพื่ออ่าเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับในการ จัดทำอ่าชุดสูตรนะครับแล้วก็เลขเด่นเลขรองมาให้กับทุกๆท่านนะครับ อ่ารวมถึงหา เลขเด็ดโดนใจนะครับซึ่งหวยลาวพัฒนาครั้งที่ผ่านมาก็ เข้าไปในส่วนของเลขเด็ดโดนใจนะครับเก้าสามนะครับส่วนเลขเด็ดโดนใจของสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงให้ ล่วงหน้าก่อนหวยออกประมาณสองวันนะครับก็น่าจะเป็นประมาณวันที่สิบสี่นะครับเดี๋ยวผมจะเอามาลงให้นะครับ ส่วนอาทิตย์หน้านี้นะครับก็ไม่มีในส่วนของหวยลาวพัฒนานะครับก็ตรงกับช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับก็ ช่วงเทศกาลหยุดยาวนี้ก็ทุกๆท่านนะครับก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกันปลอดภัยนะครับแล้วก็ ดูแลรักษาป้องกันตัวเองด้วยนะครับใส่แมสด้วยนะครับแล้วก็ ใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยนะครับเพื่อป้องกันโควิดนะครับแล้วก็เพื่อสุขภาพของตัวท่านเองนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับถูกหวยรวยๆกันทุกๆงวดนะครับ แล้วก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับช่องสวัสดีเลขเด็ดนะครับ สวัสดีนะครับทุกๆคน